สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ของแฟนๆแบดมินตันอินโดนีเซียกันนะครับ หลังจากที่แบดมินตันสาวไทยเอาชนะอินโดนีเซียรอบชิงชนะเลิศในประเภททีมหญิง 3-0 คู่ครับ โดยในรอบชิงชนะเลิศคู่แรก หญิงเดี่ยวมือหนึ่งของทีมไทยส่งพรปวีณ์ ช่อชูวงศ์พบกับปุตรีกุสมาวาดานี ผลการแข่งขันเป็นพรปวีณ์เอาชนะไป2เกมรวดโดยสกอร์ 21-16 และ 22-20 ครับ มาในหญิงคู่มือหนึ่งของไทยครับส่งคู่ของจงกลพรรณกับราวินดาพบกับราฮายูกับรามาดันติครับผลการแข่งขันก็เป็นคู่ของจงกลพรรณกับราวินดาเอาชนะไป2เกมรวดเหมือนกันครับ 21-16 และ 21-12 และคู่ที่3หญิงเดี่ยวมือ2ของไทยส่งศุภนิดาเกตทองครับพบกับสเตฟานีวิจาจ้าก็เป็นศุภนิดาครับที่สามารถเอาชนะสเตฟานีของอินโดนีเซียไปได้2เกมรวดเช่นกัน 21-14 และ 21-8 ครับ ซึ่งก็ทำให้ทีมแบดมินตันสาวไทยคว้าเหรียญทองซีเกมได้สำเร็จครับ เราไปฟังคอมเมนต์ของแฟนๆแบดมินตันอินโดนีเซียกันครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เริ่มกันที่คอมเมนต์แรกนะครับคอมเมนต์เอาไว้ว่า PBSI ล้มเหลวมันเหมือนกับโรงเรียนที่มีนักเรียนไม่เชื่อฟังนั่นแหละองค์กรไม่มีความเข้มงวดในการสร้างกฎเกณฑ์สำหรับนักกีฬาและบทลงโทษเพื่อสร้างวินัยในการฝึกซ้อม ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ประเทศไทยเริ่มแซงเราแล้วในแบดมินตัน ความคิดเห็นของคนต่อมาครับคอมเมนต์เอาไว้ว่าคุณภาพของโค้ชชายเดี่ยวและหญิงเดี่ยวของทีมอินโดนีเซียแย่มาก ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ หวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเร็วๆนี้ทั้งชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวและโดยเฉพาะในประเภทคู่ผสมเพื่อผลงานที่ดีในรายการระดับเวิลด์ทัวร์ ความคิดเห็นของแฟนแบดมินตันอินโดนีเซียคนต่อมาครับคอมเมนต์ว่าแข่งกับประเทศอาเซียนยังคว้าแชมป์ไม่ได้เลยทั้งๆที่ค่อนข้างฟูลทีมแม้แต่ในอูเบอร์คัพเจอคู่ต่อสู้อ่อนประสบการณ์ยังจะเกือบไม่รอดเลย ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ผู้เล่นหน้าใหม่ควรได้รับการฝึกฝนในด้านสภาพจิตใจโดยเฉพาะประเภทคู่ที่ดูจะมีปัญหามากกว่าประเภทเดียว ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ วาดานี่สู้กับพรปวีได้ดีเลยนะเธอควรได้รับการพัฒนาและโอกาสในการลงเล่นบ่อยๆ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า โอ้พระเจ้า 3-0 มันน่าอายมาก ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ราฮายูและรามาดันติไม่สามารถเล่นคู่กันได้นะพวกเขาวิ่งชนกันไปมาในสนามฮ่าฮ่า ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ PBSI จะเป็นแบบนี้ต่อไปจนถึงเมื่อไหร่ และความคิดเห็นของคนถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า อินโดนีเซียเป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จในแบดมินตันมามากที่สุด แต่ทำไมในซีเกมมันถึงยากจังเลยล่ะ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ยังมีผู้เล่นอายุน้อยจำนวนมากที่ต้องการเข้าร่วมการแข่งขัน และการประเมินผลจำนวนมาก หวังว่าจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับอนาคตของแบดมินตันอินโดนีเซีย ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ทีมหลักทำผลงานได้แย่กว่าทีมรองอีกนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นของคนถัดมาครับบอกว่า อินโดนีเซียจะไม่ได้แชมป์ซีเกมอีกต่อไป เราต้องยกเครื่องทีมงานใหม่ทั้งหมด ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ประเทศไทยปราบอินโดนีเซียทั้งทีมชายและทีมหญิงในซีเกมครั้งนี้ ทำไมพวกเขาถึงพัฒนานักกีฬาได้แข็งแกร่งขึ้น ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ เอาละหวังว่าในอนาคตจะประสบความสำเร็จอีกครั้ง ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ บอกว่า น่าอาย 0-3 อินเดียในรอบชิงชนะเลิศโทมัส และตอนนี้ 0-3 ประเทศไทยในซีเกม ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ การเดินทางของสาวๆแบดมินตันของอินโดนีเซียยังอีกยาวไกล มารอดูผลงานในปี 2023 และ 24 กันดีกว่า กลับมาฝึกฝนอย่างหนักกันอีกครั้งสาวๆ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ไทยเหนือกว่าอินโดนีเซียในแบดมินตันประเภทหญิง โดยเฉพาะประเภทหญิงเดี่ยวที่ยากมากสำหรับอินโดนีเซีย และความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า แค่ระดับอาเซียนยังคว้าแชมป์ไม่ได้ ไม่ควรหวังผลงานที่ใหญ่กว่านี้ มันเป็นได้ยากมากๆ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ไทยมีพรปวีณ์และหญิงคู่ที่ดีที่สุดรวมทีมด้วย พวกเขาไม่ใช่ทีมที่อ่อนแอนะ เหรียญเงินมันคู่ควรกับอินโดนีเซียแล้ว ลองใหม่ในครั้งหน้านะ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ บอกว่า อีกไม่นานทุกสนามที่จะแข่งกับไทยและเวียดนาม มันจะมีความยากลำบากเพิ่มขึ้น ไทยและเวียดนามมีโรงเรียนกีฬาหลายแห่งแล้ว และโรงเรียนทั่วไปก็ยังมีหลักสูตรพิเศษ ให้กับนักเรียนได้เล่นกีฬาด้วย เราควรสร้างออกแบบโรงเรียนกีฬาแห่งชาติบ้างนะ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ การเล่นอย่างอดทนเป็นไปได้ถ้าร่างกายดี ทุกวันนี้เทคนิคการเล่นไม่ใช่สิ่งสำคัญอีกต่อไป แต่เป็นความสามารถทางกายภาพมากกว่า โดยค่าเฉลี่ยของผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จ ยิ่งกว่านั้นแบดมินตันประเภทหญิงควรตีแรลลี่ได้มากกว่า 50 ลูก ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ไม่เป็นไร ครั้งนี้มันอาจจะไม่ดี ลองใหม่ในครั้งต่อไป ขอแสดงความยินดีด้วยทีมไทย พวกคุณเหมาะสมกับเหรียญทองนี้ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ไม่น่าตกใจเลย เพราะความน่าจะเป็นในการชนะนั้นน้อยมาก ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ บอกว่า ราฮายูเหมาะที่จะเล่นใน Mixed Double มากกว่า คู่กับปวิน และคอมเมนต์ของแฟนแบดมินตันชาวอินโดนีเซียคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ทีมหญิงของอินโดนีเซียก็ยังไม่สามารถเอาชนะทีมหญิงของไทยได้ ประเทศไทยมีนักแบดมินตันหญิงที่แข็งแกร่งหลายคนจริงๆ ขอแสดงความนับถือ และนี่ก็คือคอมเมนต์ของแฟนๆแบดมินตันชาวอินโดนีเซียเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้นำมาให้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ ฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ